สวัสดีครับหมอทีมนะครับวันนี้โครงการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานวันที่ 7 และทั้งหมดเรามี 7 วันวันนี้จึงเป็นวันสุดท้ายนะครับ Boost Energy วันที่ 7 หัวข้อของเราคือทำยังไงดีถึงจะลดความอ้วนได้อย่างมีความสุข ทำไมผมถึงเริ่มต้นด้วยความสุขนะครับแล้วจบท้ายด้วยความสุขเพราะว่าในหนังสือนะครับ ที่อาจารย์บัณฑิตเขียนไว้นะครับสิ่งหนึ่งที่สอดแทรกอยู่ในหนังสืออาจารย์บัณฑิตทุกเล่มเลยนะครับก็คือว่าเวลาเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ การที่เรามีความสุขจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าการทำด้วยความทุกข์ใจแน่นอนนะครับ แต่ทางการแพทย์ก็มีข้อสนับสนุนเหมือนกันว่าถ้าเรามีความสุขนะครับร่างกายมันจะกระตุ้น โกรทฮอร์โมนได้ดีกว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วมีความสุขร่างกายจะลดการสร้าง ไขมัน ถ้าเราทำอะไรที่มีความสุขเราจะรู้สึกว่ามันทำแล้วง่ายนะครับดังนั้นนะครับผมมี list ให้เช็ค3ข้อนะครับก็คือถ้าคุณจะทำอะไรก็ตาม นะครับวิธีไหนก็ตามในการลดความอ้วนหรือ boost อัตราการเผาผลาญพลังงานซึ่งอาจจะนอกจาก6ข้อนี้ที่ผมเคยแนะนำไปคุณดู3ข้อก็พอครับ1คือทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุขเพราะคุณต้องทำมันบ่อยๆถ้าคุณมีความสุขคุณจะอยากทำถ้าคุณไม่มีความสุขคุณก็จะไม่อยากทำนะครับ2คือมันทำได้ไหมไอ้วิธีการที่เราอ่านในหนังสือวิธีการที่เราดูในโซเชียลหรือวิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยเราทำได้ไหมนะครับ3ก็คือวิธีการนั้นมันมีความปลอดภัยสูงไหมหรือว่าทำไปแล้วอาจจะ อย่างเช่นบางคนบอกว่าอยากจะทาน เนื้อสัตว์อย่างเดียว อาจจะทำให้ท้องผูกได้มากๆในบางคนแต่แปลกนะครับบางคนนะครับรับประทานเนื้อสัตว์มากขึ้นแล้วท้องไม่ผูกก็มีดังนั้นร่างกายของคนเราทุกๆคนนะครับ 3-4 พันล้านคนทั่วโลกเนี่ยมันไม่เหมือนกันคุณต้องลองมาดูว่าคุณมี3อย่างนี้นะครับอย่างน้อย ต้องมี3ข้อนี้ก่อนอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง คุณลองดู1ข้อนะครับใน6ข้อที่ผมแบ่งปันไปอย่างเช่น นอนวันละ8ชั่วโมงบางคนบอกว่าวิธีการนี้ดีมากเลย มีความสุขนะครับทำได้ไหม อันนี้บวกลบ บางคนบอกว่าบวกลบ เพราะว่าบางคนทำงานกะ กลางคืนนะครับทำให้นอน8ชั่วโมงไม่ได้ต้องรีบตื่นมาหรือบางคนบอกว่าทำงานกลางวันนี้แหละแต่ทำงานเสร็จดึกมากไม่สามารถทำงานเลิกเร็วได้เหมือนคนปกติอันนี้ก็ทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้บวกลบแต่วิธีการนี้ปลอดภัยไหมนอนวันละ8ชั่วโมงรับรองปลอดภัย ไม่เคยมีใครนอน8ชั่วโมงแล้วเกิดปัญหาขึ้นถูกต้องไหมครับอันนี้ผ่านไปข้อที่2นะครับที่ผมเคยแนะนำบอกว่าให้ออกกำลังกาย15นาทีตอนเช้าเพื่อบูสต์อัตราการเผาผลาญพลังงานเช้าไม่ได้มาตอนเย็นได้ไหมได้วิธีการนี้ ถามก่อนว่าเราเป็นคนออกกำลังกายทุกวันแล้วมีความสุขไหมถ้าเรามีความสุขก็ผ่านไปนะครับทำได้ไหมอ่ะโอเคบางคนบอกว่าอาจจะทำได้หรืออาจจะทำไม่ได้อันนี้ข้ามไปก่อนปลอดภัยไหมวิธีนี้ค่อนข้างปลอดภัยแต่อันนี้ต้องมาลองดูก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ยในคนที่เป็นเข่าเสื่อมผมแนะนำให้ปั่นจักรยานช้าๆยกเวทเทรนนิ่งหรือ ว่ายน้ำแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นเข่าเสื่อมคุณจะออกกำลังกายวิธีไหนก็ได้ผมอยากจะบอกว่าการบูสต์อัตราการเผาผลาญพลังงานด้วยการออกกำลังกายจริงๆแล้วประสิทธิภาพ มันได้หมดนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นโยคะไม่ว่าคุณจะวิ่งหรือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่สำคัญที่สุดนะครับในงานวิจัยบอกเลยว่าต้องทำเวลาเดิมน่าจะดีที่สุดนะครับแต่บางคนก็ถามว่า ถ้าเช้าบ้างเย็นบ้างได้ไหมก็ยังได้ครับอย่าไปซีเรียสกับงานวิจัยมากผมเชื่อว่างานวิจัย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเอามันไปใช้งานวิจัยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ มาครอบงำเราให้เราต้องเชื่อตามมันทุกอย่างไม่ต้องครับคุณใช้งานวิจัยเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองอย่าทำให้งานวิจัยมาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันอยู่ยากนะครับ เทคนิคข้อที่3นะครับวันที่3ที่ผมแนะนำคือการดื่มน้ำเปล่าวันละ 2.5 ลิตร ทำแล้วมีความสุขไหมถ้ามีความสุขก็ทำได้ไหมบางคนบอกว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างทำไมถึงทำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าบางคนเนี่ย วันนี้ต้องทำงานทั้งวันเลยอยู่ออฟฟิศตลอดแล้วงานยุ่งมากจนไม่สามารถไปเข้าห้องน้ำได้ดังนั้นการดื่มน้ำ 2.5 ลิตรต่อวันในช่วงเวลาทำงานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้คุณต้องอั้นปัสสาวะแล้วถ้าคุณอั้นปัสสาวะคุณจะเกิดทางเดินปัสสาวะอักเสบได้ดังนั้นการดื่มน้ำเยอะ ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างขึ้นอยู่กับในแต่ละวันคุณต้องปรับตัวเอาวิธีการนี้ปลอดภัยไหมค่อนข้างปลอดภัยเพราะการดื่มน้ำเปล่า 2.5 ลิตรก็คือน้ำปริมาณปกติที่เราสมควรจะทานนะครับ ในแต่ละวันอยู่แล้ว อันต่อไป ชาเขียวกับกาแฟดื่มตอนเช้าหรือดื่ม ก่อนเที่ยงก็ได้ครับชาเขียวกับกาแฟไม่ใส่น้ำตาลที่ผมเคยบอกไปเนี่ยทำแล้วมีความสุขไหมบางคนบอกทำแล้วมีความสุข ทำได้ทุกคนไหม บวกลบไปก่อนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ส่ง คำถามมาถามผมว่าถ้าทาน ชาเขียวกับกาแฟแล้วปัสสาวะเยอะก็ไม่ต้องทานครับถ้าทานชาเขียวกับกาแฟแล้วมึนหัวก็ไม่ต้องทานถ้าทานชาเขียวกับกาแฟแล้วมีใจสั่นมีนอนไม่หลับก็ไม่ต้องทานนะครับวิธีการนี้ปลอดภัยไหมปลอดภัยต่อสุขภาพแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ ข้อ5นะครับคือการทานพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกนะครับก็คือการเพิ่มแบคทีเรียในลำไส้ผมอยากให้มองว่าภาพนี้ ข้อ5เนี่ยมันคือภาพของการที่เหมือนคุณเลี้ยงสุนัขที่บ้านเลี้ยงปลาทองที่บ้านเลี้ยงปลาคาร์ฟที่บ้านเลี้ยงแมวที่บ้านแต่อันนี้กลายเป็นเหมือนการที่เราเลี้ยงแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ทำยังไงดีให้มันเพิ่มขึ้นในลำไส้ของเราก็คืออย่างเช่นทานโยเกิร์ตสดนะครับหรือว่าอาจจะทานเป็น supplement เป็นอาหารเสริมเป็นเม็ดแคปซูลที่มีแบคทีเรียตัวดีอยู่ภายในนะครับสัก7วันแล้วหลังจากนั้นคุณก็เลี้ยงเหมือนให้อาหารมันครับเหมือนเราให้อาหารแมวให้อาหารสัตว์เลี้ยงเราแต่เนี้ยเราให้อาหาร แบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเราด้วยธัญพืชด้วยผักหลายๆชนิดแบบนี้นะครับ วิธีการนี้ปลอดภัยไหมปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขด้วยทำได้ไหมนะครับอันนี้ผมว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องกินธัญพืชทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องกินผักทุกวันแต่เราสลับกันได้อย่างเช่นวันนี้เรากินธัญพืชตอนเช้าวันถัดมาเราเบื่อแล้วเรากินผักตอนเช้าแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเรากินใยอาหารอื่นๆตอนเช้าหรือกินเป็นไฟเบอร์เม็ดหรือใยอาหารเม็ดตอนเช้าแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อเพิ่มแบคทีเรียตัวดีในลำไส้เหมือนให้อาหารมันหน่อยนะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่กิน เขาเรียกว่ายาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อเกินความจำเป็นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทานยาปฏิชีวนะเยอะ โปรไบโอติกหรือแบคทีเรียเรามันก็จะตายแล้วคุณก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับทุกๆครั้งที่คุณทานยาฆ่าเชื้อไปคุณต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่คือต้องมาเริ่มทานโยเกิร์ต7วันแล้วก็ถึงจะมาเลี้ยงด้วยพรีไบโอติกนะครับข้อ6นะครับที่ผมแนะนำไปเมื่อวานนี้คือ มื้อเย็นให้ทานโปรตีนกับผัก บางคนก็ไม่ถนัด วิธีนี้นะครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ปลอดภัยไหมวิธีนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าจริงๆโปรตีนกับผักเรากินอยู่แล้วอย่างเช่นคุณไปกินหมูกระทะคุณก็กินโปรตีนกับผักได้นะครับแล้วตัดข้าวแป้งน้ำตาลออกคุณไปกินชาบูคุณก็กินโปรตีนกับผักได้ตัดข้าวแป้งน้ำตาลออกตัดน้ำหวานออกเวลาคุณไปกินอาหาร เย็นกับครอบครัวคุณก็ทานได้ครับปีกไก่ทอดเนี่ยครับหรือว่าไก่ย่างนะครับกิน คอหมูย่างแบบนี้ครับหรือว่ากินปลาเป็นตัวมันก็คือโปรตีนแล้วก็ใส่ผักเข้าไปวิธีการนี้ถ้าคุณทำแล้วมีความสุขก็ทำครับถ้าวิธีการนี้ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับก็ทำได้ครับ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ความสุขสำคัญมากถ้าวิธีการไหนที่คุณทำแล้วไม่มีความสุขผมบอกว่าอย่าเพิ่งทำบางครั้งความสุขของคนเราเนี่ยมันเกิดจากการที่เรายังไม่เข้าใจว่าเราจะต้องประยุกต์ใช้สิ่งเหล่านี้ยังไงให้เลือกมาแค่1ข้อก่อนครับอย่างเช่นบางคนบอกว่านอน8ชั่วโมงเนี่ยฉันทำได้ทำบางคนบอกว่าดื่มน้ำเปล่าทำได้ทำนะบางคนบอกว่าอาหารมื้อเย็นทานโปรตีนกับผักทำได้ทำทำ3ข้อก่อนที่เหลืออีก3ข้อยังไม่ต้องทำก็ได้อย่าทำให้ตัวเองเครียดเกินไปบางคน ส่งข้อความมาถามผมว่าโหข้อนั้นก็ทำไม่ได้ข้อนี้ก็ทำไม่ได้ข้อนั้นติดนั่นติดนี่นะครับผมอยากจะบอกว่าทำเพื่อความสุขครับ Success Live Cool นะครับก็คือความสำเร็จเนี่ย มันนำพาความสำเร็จและความสำเร็จมันก็มีที่มาเสมอด้วยนะครับมันมีหลักฐานเสมอว่า เราจะทำยังไงให้เราลดความอ้วนได้ดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่ลดความอ้วนได้แล้วยังผอมลงอยู่ปัจจุบันอย่างเช่นผมเนี่ยลดความอ้วนมา5ปีแล้วยังผอมลงหุ่นดีนะครับแถมช่วงนี้มีกล้ามด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะผมสังเกตแล้วว่าการทำอะไรที่มีความสุขเราจะทำได้ง่ายทำได้นานแล้วทำได้อย่างเห็นผลนะครับ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับโครงการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานใน7วันทำเพื่ออยากให้คนไทย 700,000 คนไทยลดความอ้วนอย่างยั่งยืนแล้วแม้ว่าเราจะเพิ่งกลับจากปีใหม่กลับจากงานเลี้ยงเราก็สามารถบูสต์อัตราการเผาผลาญพลังงานและทำให้เราสามารถกลับมาหุ่นดีแล้วกลับมา สู่เส้นทางในการลดความอ้วนได้แล้วไม่หลุดออกจากทางไปจนกระทั่งทำให้กลับมาอ้วนเหมือนเดิมหรือโยโย่นะครับ คลิปนี้แชร์ได้นะครับผมเดี๋ยวเราตอบคำถามกันสักนิดหนึ่ง ว้าวมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าหมอคะทำได้ครบทั้ง7ข้อเลยค่ะยินดีด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยทั้งจากเมืองไทยและต่างประเทศนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามนะครับคำถามยอดฮิตมากมากเลยบอกว่าถ้าเรานะครับ ออกกำลังกายตอนที่ ท้องว่างจะอันตรายไหม จริงๆผมอยากจะบอกว่ามันไม่อันตรายหรอกครับ มันมี2วิธีครับ สมมุติว่าคุณมี ไขมันอยู่ครับไขมันอันนี้ ผมว่ารูปไขมันนะครับ ไขมันเนี่ยมาจากตับใช่ไหมครับ กับ1 2ไขมัน ใน เส้นเลือด นะครับ3มีไขมัน ที่พุงสมมุติคุณมีไขมัน3ที่นะครับ ปกติเวลาคุณออกกำลังกายใช่ไหมครับคุณก็เอาไขมันจากตับมาใช้คุณเอาไขมันในเส้นเลือดมาใช้คุณเอาไขมันจากพุงมาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงาน พอมันมาเปลี่ยนเป็นพลังงานเสร็จปุ๊บนะครับ คุณหยุดออกกำลังกายแล้ว คุณไปทำไงครับคุณก็เติมมันเข้าไปครับ เติมใน30นาทีอันนี้คือเทคนิคครับ บางคนบอกว่าถ้าจะเพิ่มพลังงานให้กับตับในเส้นเลือดแล้วก็ เพิ่มไขมันไปก่อนหรือพลังงานไปก่อนนะครับทำไงดีก็เราก็กินก่อนน่ะ ออกกำลังกาย1ชั่วโมงแต่ถ้าบางคนบอกว่า กลัวกินแล้วจะจุกทำไงดีก็ออกกำลังกายไปก่อนครับเอาพลังงานจากตับเส้นเลือดแล้วก็พุงเนี่ยไปใช้ก่อนแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็มาเติมพลังงานนะครับ ด้วยอาหารมื้อเช้าหรืออาหารมื้อเย็นเนี่ยภายใน30นาทีก็ได้ครับทำไมถึงต้องเป็น30นาทีเพราะว่า30นาทีเนี่ยเขามีงานวิจัยว่า พลังงานเหล่านี้มันจะถูกเติมเป็นไกลโคเจน ได้เร็วครับภายใน30นาทีเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้รับประทานอาหารได้ทันทีเลยหลังออกกำลังกายแต่ไม่ควรเกิน30นาทีนะครับอาจจะเกินไปเป็น1ชั่วโมงก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราจะได้ตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องทานอะไรไปบ้างนะครับ เพื่อทำให้วันถัดมาเนี่ยเรามีไกลโคเจนหรือพลังงานสำรองสำหรับ ออกกำลังกายวันถัดไปนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับการออกกำลังกายตอนท้องว่างไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าตั้งแต่รู้จักคุณหมอมา ลดน้ำหนักง่ายมากเลยนะครับปีใหม่กินเยอะปุ๊บน้ำหนักขึ้นแต่เพื่อนท่านนี้บอกว่าแค่ลด แป้งกับน้ำตาลออกกำลังกายนิดหน่อยก็กลับมาผอมเหมือนเดิมถูกต้องครับดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคที่ผมแนะนำโดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะครับมื้อเย็นทานเฉพาะโปรตีนกับผักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องลดความอ้วนหรอกครับคนปกติในปัจจุบันผมก็ยังทานโปรตีนกับผักอยู่ทำไมเพราะว่ากลางคืนเนี่ย ผมอยากให้ร่างกายเนี่ยไปเอาของเก่ามาใช้ เทคนิคการรับประทานโปรตีนกับผักในมื้อเย็นนะครับทำให้นอนหลับสบาย ทำให้ร่างกายเนี่ยไปเอาโปรตีนที่อยู่ในสมองซึ่งเป็นโปรตีนเก่าๆที่อาจจะทำให้เราเกิดโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์มาใช้ได้ วิธีการรับประทานโปรตีนกับผักในมื้อเย็นทำให้ร่างกายเราขาดพลังงานจากข้าวแป้งน้ำตาลหน่อยๆแล้ว เม็ดเลือดขาวเนี่ยไปจับกิน เซลล์มะเร็งเก่าๆนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า autophagy นะครับไปจับกินเซลล์มะเร็งเก่าๆเพื่อมาเป็นพลังงานดังนั้นเวลาคุณรับประทานโปรตีนกับผักในมื้อเย็น นะครับ คุณจะได้การป้องกันเรื่องสมองเสื่อมอัลไซเมอร์หรือการป้องกันมะเร็งไปในตัวด้วยผมชอบเทคนิค ทางสุขภาพด้วยเหตุผลนี้ครับเพราะว่ามันมีหลายๆเทคนิคที่เราทำหนึ่งอย่างแต่ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับรวมถึงการรับประทานโปรตีนกับผักในมื้อเย็นด้วยนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าถ้าเกิด เรามีอาการ ปวดเข่าต้องออกกำลังกายแบบไหนดีนะครับ จริงๆปวดเข่ามี2แบบนะครับก็คือปวดเข่าจากกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นกับ2ปวดเข่าจากการที่เราเป็นเข่าเสื่อมผมแนะนำว่าถ้าเราปวดเข่าให้ออกกำลังกายเบาๆที่ไม่ทำให้เราบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอย่างเช่นว่ายน้ำ ยกน้ำหนักหรือเวทเทรนนิ่งนะครับปั่นจักรยานช้าๆหรือเดินก็ได้ ให้คุณลองทำเบาๆก่อนว่าเริ่มจากเดินก่อนง่ายๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรถ้าเดินแล้วยังปวดก็เปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานถ้าปั่นจักรยานแล้วยังปวดก็เปลี่ยนเป็นว่ายน้ำถ้าว่ายน้ำไม่ค่อยสะดวกก็เป็นยกเวทก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้เราเอาทรายหรือน้ำใส่ขวดน้ำใหญ่ๆขนาด 1.5 ลิตรประมาณนี้เราก็ยกเวทแล้วออกกำลังกายที่บ้านได้นะครับไม่ต้องกลัววันนี้ การออกกำลังกายเป็นเพียง 10% เทคนิคที่ผมอยาก จะบอกและสำคัญมากเลยวันนี้การลดความอ้วนนะครับเราออกกำลัง 10% ครับ แต่เราคุมอาหาร 90% ออกกำลังกาย 10% เพื่อไม่ให้อัตราการเผาผลาญพลังงานลดลง คุมอาหาร 90% นะครับเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยลดการใช้พลังงานจากข้าวแป้งน้ำตาลลงนะครับผม โดยเฉพาะมื้อสุดท้ายทานโปรตีนกับผักเพื่อทำให้เรา สามารถนำพลังงานจากไขมันที่พุงต้นแขนต้นขานะครับหรือหนอกหลังของเราเนี่ย เอากลับมาเป็นพลังงานได้ตอนกลางคืนผมจึงเรียกขำๆเทคนิคนี้ว่านอนเฉยๆคุณก็ผอมได้ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำ ketogenic หรือ carnivorous diet แต่ผมประยุกต์ใช้เฉพาะมื้อเย็นเพียงอย่างเดียวแล้วมันได้ผล มันดูไม่หนักจนเกินไปนะครับเมื่อเทียบกันกับการที่เราต้องทานเฉพาะโปรตีนกับไขมันตอนกลางคืนนะครับ ดังนั้นผมชอบแบบนี้ผมจึงเอามาแบ่งปันนะครับ เจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับบางคนบอกว่าเจ็บเอ็นร้อยหวายทำยังไงต้องรู้จักก่อน อันนี้ขาอันนี้เท้านะครับอันนี้เท้าเอ็นร้อยหวายอยู่ตรงนี้ หมายความว่าการออกกำลังกายอะไรก็ตามที่ใช้ขาจะทำให้เจ็บเอ็นร้อยหวายดังนั้นก็จะเหลือแต่ว่ายน้ำนะครับ ปั่นจักรยานพอไหวถ้าปั่นเบาๆนะครับแต่ชัวร์สุดเลยคือว่ายน้ำกับยก weight training นะครับ ยก weight หรือยกน้ำหนักเนี่ยจะใช้แขนแทนแล้วรอให้เอ็นร้อยหวายหายก่อนแล้วค่อยไปออกกำลังกายนะครับที่ขานะครับไม่ยาก มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่ากินกาแฟดำตอนท้องว่างจะอันตรายไหมผมให้ลองสังเกตดูครับกาแฟดำเนี่ยถ้ากินในคนปกติตอนท้องว่างจะไม่อันตรายแต่ถ้ากินในคนที่เป็นโรคกระเพาะบางคนกาแฟจะกระตุ้นโรคกระเพาะอาหารทำให้มีอาการแสบอืดท้องเลอเปรี้ยวได้ลองสังเกตดูนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ กาแฟกินแล้วมีความสุขกินได้แต่ถ้ากินแล้วมันไม่ปลอดภัยต่อกระเพาะเราเราก็อย่าไปกินแบบนี้นะครับหรือว่าเปลี่ยนไปกินหลังอาหารก็ได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับทำเพื่อคนไทยอยากให้คนไทยสุขภาพดีลดความอ้วนนะครับอยากสร้างคนไทย 700,000 คนที่มีส่วนร่วมกันในการขับเคลื่อนประเทศไทยผมเชื่อว่านะครับคนที่สุขภาพดีแล้วรักษาตัวให้หุ่นดีตลอดคือคนที่สามารถควบคุมตัวเองได้คนที่สามารถควบคุมตัวเองได้ถึงจะสามารถขับเคลื่อนประเทศนี้ได้ครับถ้าเรายังไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เราจะเป็นภาระกับประเทศนี้และเป็นภาระกับคนในสังคมผมเชื่อว่าใครลดความอ้วนได้ใครมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาจะสามารถ control ชีวิตเขาไม่ว่าเรื่องธุรกิจการงานได้ครับดังนั้น อยากให้โครงการนี้เป็นหนึ่งในส่วนที่ขับเคลื่อนประเทศไทยครับ สุขภาพดีและก้าวหน้าไปพร้อมกันครับแล้วพบกันโครงการหน้านะครับโครงการนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการแบ่งปันให้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักโครงการนี้ครับหมอทีมครับนายแพทย์เศรษฐสุวรรณจากเพจนั่งเฉยๆก็ผอมได้สวัสดีครับ